ระวัง raptor กินนะ พี่ชิโน่ raptor โอ้เจอ raptor ก่อนเลยอะระวัง raptor กัดนะ เอาไปแล้วป้าไปแล้วหนีก่อนละ เอาระวัง เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าถ้ำละเดี๋ยวใจเย็น กล้าเข้าไหมถ้ำอ่ะ
ค่ะ
นี่ถ้ำอ่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะไม่รู้คืออะไร โน่เราเจอไดโนเสาร์คอยาว
โอ้ย
โห ตัวสูงมากอ่ะ
มันร้องทำไมอ่ะ
แต่ป้าเองเห็นอะไรแวบๆเหมือนเป็นห้องขังของ ทีเล็กเลยอ่ะ อันเนี้ย ใช่ไหมอ่ะ เขาขังห้องเนี้ยเขาต้องขังไดโนเสาร์ตัวร้ายแน่เลยแต่ว่าในห้องเนี้ยมี raptor อยู่หรือทีเล็ก
ใช่ที่เขาปล่อย
ฮะ น้อยโอห้องเนี้ยเขาไม่ให้ใครเข้าเลยนะแปลว่ามีไดโนเสาร์ดุร้ายมาก
เคพอพาเคพา เฉพาะ
ดูอะไร
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับซิโนเลโอ
เจอ ไดโนเสาร์
ฮะ
ที่นี่มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอซีโนโล
ไม่รู้ วันนั้นเราเจอประตูมิติแล้วอยู่ดีๆไดโนเสาร์มันก็ออกมา
ฮะที่นี่มีประตูมิติด้วยเหรอไดโนเสาร์มันออกมาจากประตูมิติเหรอครับ
อยู่ดีๆมันก็ตกขึ้นมาบนฟ้าแล้วมันก็
ฮะหุ้ยป้าได้ยินเสียงไดโนเสาร์ครับมันอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย
แม่กลัว
หุ้ยคุณแม่กลัวครับซิโน่
งั้นเราใช้รถของเราขับหนีไหม
เดี๋ยวเราหนีขึ้นรถแล้วขับออกไปจากที่นี่ครับ
โอเคครับ
เพื่อนไดโนเสาร์ออกมาครับมันมาแล้ว เร็วๆเรารีบวิ่งหนีขึ้นรถกันเร็วๆครับมันตามมาแล้วเร็วๆเร็วๆครับเรารีบขึ้นรถกันเลยครับ เร็วๆคุณแม่ขึ้นรถได้ยังอุ้ยน้องๆไดโนเสาร์ตามพวกเรามาแล้วครับ อุ้ยโอ้ ไดโนเสาร์มันตามพวกเราอยู่เลยอะ เราหนีพ้นหรือยังครับดูไดโนเสาร์ด้วยตามมาอีกไหม
ไม่มา
อุ้ยมันยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยครับ ตัวมันใหญ่มากเลยนะ เราจะรีบขับรถเลยนะ
โอเคครับ
แย่แล้วครับตอนนี้น้ำมันรถเราก็หมด
ใช่น้ำมันหมดแล้วตอนนี้เรามาที่
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างซิโน่ครับโอ้โหไปกันแล้วเด็กๆไปกันแล้วครับ อ้าวแล้วเราเข้าไปยังไงอ่ะมันมีแม่น้ำอยู่อ่ะ อ๋อทางเข้า ทางเข้าก็น่ากลัวแล้วนะ ระวังนะอะไรมันลอยอยู่บนฟ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ตั๋วละไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเพื่อนๆตามพี่ซิโน่กับน้องเลโอเข้าไปข้างในเลยนะครับ เอาวิ่งไปแล้วระวัง raptor กินนะ พี่ชิโน่ raptor โอ้เจอ raptor ก่อนเลยอะระวัง raptor กัดนะ เอาไปแล้วป๋าไปแล้วหนีก่อนละ เอาระวัง เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าถ้ำละเดี๋ยวใจเย็น กล้าเข้าไหมถ้ำอ่ะ
ข้าว
นี่ถ้ำอ่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะไม่รู้คืออะไร แย่แล้วครับเด็กๆมีลูกไดโนเสาร์อยู่ข้างในอ่ะ
เฮ้ยเอาได้
และตัวเนี้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งข้างในมันมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่ใช่ทีเล็กไหมครับ มันกำลังจะกินลูกไดโนเสาร์อะครับเราต้องเข้าไปช่วย ชิโน่กล้าเข้าไหม มันจะกินเราอยู่นะดูสิ อุ้ยมันท่าทางจะหิวมาก น้องโอระวังนะครับ เอาเร็วๆระวังมันกินนะเร็วๆมันเร็วๆมันจะกินลูกไดโนเสาร์แล้ว ไม่ต้องกลัว รีบไปอุ้มออกมา กล้าไหมพี่ชิโน่ เอาเร็วๆครับ เร็วๆนั่นมือมันขยับแล้วเร็วๆเร็วๆออกมาเร็วๆโห ไวมากอะทำไมไม่อุ้มออกมาโอ้ยเขาเจ็บแล้ว ตอนนี้เราจะต้องไปตามหาแม่มันครับไม่รู้ว่าแม่มันอยู่ที่ไหนอะ ไปเดี๋ยวเราไปตามหาแม่ไดโนเสาร์ โอ้เจ้าตัวนี้ มันร้ายมากอะ ไหนครับ เจอยัง ใช่เหรอใช่ลูกไดโนเสาร์เหรอตัวเนี้ย
เนี่ยเล็กเป็นตัวเล็กกว่าเนี่ย
มันไม่ใช่นะมันเป็นแค่รูปปั้นนะตัวเนี้ย
ว้าวมานี่
เป็นก้อนหิน
โอ้มันเหมือนก้อนหินนะแต่คล้ายๆอยู่นะไหนขอดูหน้าก่อน โอ้มันก็คล้ายๆอยู่นะแต่ไม่ใช่ เราต้องไปตามหาแม่ไดโนเสาร์ตัวเนี้ย
โยน
พี่ชิโน่เจอยังครับเอ้าแม่ไดโนเสาร์อยู่ในน้ำเหรอ อันนี้อะไรอะมีหน้าคิงคองแปลว่าที่เนี่ยมันคือถ้ำคิงคอง เราต้องรีบไปครับเร็วๆเดี๋ยวคิงคองออกมา ใช้ตัวนี้เปล่าแม่มันนะเนี่ย ตัวเนี้ย
ไม่ใช่มันไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเหรอ
โอ้เห็นแล้ว
อยู่ตรงไหนเพื่อนๆเดี๋ยวตามน้องเลโอไปเลยครับน้องเลโอน้องเลโอลืมตัวนี้
เราเจอแม่แล้ว
ตรงไหน ใช่ตัวนี้เปล่า ไม่ใช่เหรอน้องเลโอครับพี่ชิโน่อยู่ตรงเนี้ยพี่ชิโน่นอนเลยตรงเนี้ย พี่ชิโน่
เรากำลังวิ่งไปหา
ไปหาใคร ไปหาแม่ไดโนเสาร์เหรอ เอาไม่ได้นะเดี๋ยวลูกมันตายพี่ชิโน่แล้วน้องเลโอไปไหนอะ หรือว่าน้องเลโอปีนต้นไม้ไปละอยู่บนต้นไม้หรือเปล่า ก็ไม่มีนะ อ้าวแล้วน้องไปไหน น้องหายไปแล้วครับ
เอ้าพูด
เอ้า น้องเลโอภารกิจของเราคือตามหาแม่ไดโนเสาร์ให้เจอนะครับ
ใช่หรือเปล่าไปตามหา
ใช่เหรอเหมือนไหม
ไม่เหมือนมันเป็นสีสัตว์
เอ้ามีตาเหมือนกันนะจมูกก็มีอ่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนเลย
นี่มีเหมือนกันเลยเนี่ยนี่เนี่ยคีบอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันสีไม่เหมือนกัน
อ๋อแต่สีไม่เหมือน
ก็ดูสีมันเป็นสีสันเลยอ่ะ
รู้ละตัวไหนนี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวไม่สีไม่เหมือนกัน
เอ้า แต่เหมือนมากเลยนะ
ตัวนี้แน่นอน คือตัวนี้หรือเปล่า
ตัวนี้เหรอ ใช่เหรอ
ใช่เลยเจ๊
คล้ายๆอยู่นะ คล้ายๆเลยแหละ แต่มันเป็นตัวผู้อะตัวเนี้ย เราต้องหาตัวเมียหาแม่มันให้เจอตัวเนี้ยไม่ใช่แน่นอนเพื่อนๆว่าใช่ไหมครับ
น่าจะไม่ใช่นะต้องเป็นแม่
พี่ชิโน่เขาบอกว่าต้องเป็นแม่มันแปลว่าตัวเนี้ยต้องเป็นตัวผู้คุณแม่มาแอบอะไรอยู่เนี้ย
เอ้าเห็นแม่ด้วยเหรอแม่เป็นไข่แม่ปลอมตัวเป็นไข่
อันนี้มันรูปปั้นอะไรอะครับ
อุ้ยมันมีเสียงร้องด้วยว่ะ
ใช่คุณแม่ได้ยินเสียงไหม
ใช่ต้องร้องหาตามหาลูกแน่ๆเลย
น้องเลโอ
นี่โอได้ยินไหม
ป้าเอเจอแล้วคล้ายๆอยู่นะอันเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่สีมัน ทำไมสีแปลกๆอ่ะไม่เห็นเหมือนตัวเนี้ย เพื่อนมีไดโนเสาร์เข้ามา
บุกเมืองญี่ปุ่น
โอ้ไดโนเสาร์ตามพวกเราเข้ามาแน่เลยอะ แปลว่าไดโนเสาร์ตัวเนี้ยตามพี่ซิโน่กับน้องเลโอเข้ามาแน่เลย พี่ซิโน่เขาตามเราเข้ามาหรือเปล่า ซิโน่ว่าละไดโนเสาร์เขาเข้ามาทำไมอ่ะเขาเข้ามากินไข่นี่เปล่าไดโนเสาร์ตัวเนี้ย โอ้ พี่ซิโน่แต่เราไม่ต้องกลัวครับไดโนเสาร์ตัวนี้เขาคุ้มครองอยู่เขาไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยนะตัวเนี้ย
ห่วงมากอ่ะ
ใช่แปลว่าตัวเนี้ยเขาห่วงมากเนี่ยเขาดูแลตัวเนี้ยเขาดูแลไข่ของเขาอยู่แล้วตอนนี้น้องพี่ซิโน่กับน้องเลโอหายไปอีกแล้วอะ ไม่รู้ไปไหนครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามหาน้องเลโอกับซีโน่กันนะครับไม่รู้ไปไหน แต่ที่เนี้ยมีหิมะตกจริงๆครับ โอ้ อ้าวซีโน่เลโอ
ไม่ได้ดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะเด็กๆเขาไปเล่นหิมะกันเต็มเลย เหมือนเรามาญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเต็มเลยเต็มเลยหลบก่อนโอ้โหเต็มหัวเลยเดี๋ยวหิมะเต็มหัวเลยครับ ตอนนี้เด็กๆเขาออกมาเล่นหิมะกันนะ เต็มหัวน้องเลโอเลย ไปเอ๋รวบก่อน หิมะตกแรงมาก เร็วเร็วเร็วเอาเดี๋ยวไม่สบายนะหิมะเยอะโอ้โหเต็มหัวเลยหิมะ เด็กๆที่เนี่ยเขาชอบเล่นหิมะกันพี่ชิโน่เรามาขึ้นรถของซานตาคลอสกันไหมมีด้วยนะรถซานตาคลอสน้องเลโอมีรถซานตาคลอสด้วยนะที่เนี่ย เพื่อนๆเราขึ้นเต็มเลยตรงนั้นน่ะน้องเลโอเราเจอซานตาคลอสแล้วพี่ชิโน่เราเจอซานตาคลอสแล้วนะคุณลุงซานต้า มายืนตากแดดทำไมที่เนี่ยอ้าวแล้วลุงซานต้าเขาไม่ร้อนเหรอมายืนตากแดดตรงเนี้ยคุณลุงซานต้ายืนจนตัวซีดเลย เดี๋ยวเราขึ้นกวางของคุณลุงซานต้าได้เหรอขอคุณลุงซานต้าหรือยัง อ๋อแต่คุณลุงซานต้าเขาใจดีเขาไม่ว่าเขาให้เด็กๆขึ้นได้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆมีตุ๊กตาหิมะด้วย อันนี้ตุ๊กตาหิมะของจริงไหม
ของที่พี่น้องกำลังปั้นหิมะอยู่
พี่ชิโน่เราไปขอของขวัญคุณลุงซานต้ากันไหม
โอ้โหดูเรโอก่อน
ป้าเอเห็นคุณลุงซานต้าเขาถือของขวัญกล่องเบ้อเร่อเลยอะ
ไอ้ฟอนเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่มันเป็นหิมะไม่ใช่ฟองหิมะเต็มหัวเลยเนี่ยโอ้
สระผมไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ไอ้ฟอนที่สระผมไม่ได้
เอาหิมะมาสระผม ได้เหรอ ฮะหิมะสระผมได้เหรอ ชิโน่เลยเดี๋ยวป้าเอ๋พาไปดูตุ๊กตาตาแดงไหมตุ๊กตาหิมะตาแดงมากอะ ตรงเนี้ยมาสิตามป้าเอ๋มา
ไม่เห็นแล้ว
เห็นยังเจอยังตามป้าเอ๋มาเร็วๆ ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มีหิมะแล้ว
หิมะเขาหยุดตกแล้ว นี่ไงตุ๊กตาหิมะตาแดง ตาแดงไหม
มีคนอยู่ข้างใน
มีเหรอไม่มีใครอยู่ข้างใน
มันคือเยติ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 สามุ
ฮะ เย็นอะไรนะตัวอะไรนะ
จับเลยอ่ะ
รู้จักเหรอน้องเรโอรู้จักเหรอตัวเนี้ย
เยติ
เยติ คือตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะปีศาจ
ปีศาจเยติเดี๋ยวเราขึ้นรถของซานตาคลอสได้เหรอขอเขายัง
ยังไม่ได้
นี่เขายืนอยู่ตรงนู้นนะซานตาคลอสอะ เราไปเอาของขวัญซานตาคลอสกันไหมขอซานตาคลอสได้ไหมซานตาคลอสโอ้โหซานตาคลอสเขาเป็นของขวัญกล่องเบ้อเร่อเลยกล่องเนี้ยเขาจะให้เด็กๆที่นิสัยดีที่สุดอะใครจะเป็นผู้โชคดีได้กล่องใบนี้ถ้าใครอยากได้ของขวัญจากซานตาคลอสเด็กจะต้องเป็นเด็กดีนะครับเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะถ้าเราอยากได้ของขวัญซานตาคลอสเราจะต้องทำตัวดีนะครับเดี๋ยววันคริสต์มาสซานตาคลอสเขาจะเอาของขวัญมาให้พวกเรานะเดี๋ยวภารกิจของเราคืออะไรอะเราลืมไปแล้วหรือเปล่า
อ๋อ เอาไดโนเสาร์ไป
ใช่เราต้องตามหาแม่ไดโนเสาร์ให้เจอครับแต่น้องเราหิวแล้วนะ น้องเราหิวมากเลยตอนนี้เดี๋ยวเรากินอาหารไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมไม่ใช่นะป้าเอ๋ได้ยินเสียงไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยใกล้ๆเรานี่แหละ พี่ซิโน่ได้ยินดังไหมแถวเนี้ยดังมากเลยนะ เสียงคล้ายๆแม่ไดโนเสาร์ตัวนี้เลยอะ เดี๋ยวเราไปดูไหมเดี๋ยวเพื่อนๆตามน้องซีโน่เข้าไปนะครับน่าจะอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวก่อน โอ้เสียงดังมากแถวเนี้ยแปลว่าต้องอยู่แถวนี้แน่เลย แล้วน้องเราไปไหนน้องเราอะ น้องเลโอ ตอนนี้เสียงไดโนเสาร์ดังมากนะครับแถวเนี้ยเดี๋ยวเราต้องระวังนะแม่ไดโนเสาร์ต้องอยู่แถวนี้แน่เลยครับ เอ้าพี่ซิโน่ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเราต้องไปหาพี่ซิโน่ก่อนพี่ซิโน่ พี่ซิโน่อยู่ไหนครับ พี่ซิโน่ พี่ซิโน่อยู่นี่มันหลบทำไมตรงเนี้ยกลัวเหรอ เรากลัวหรือเปล่า หลบไดโนเสาร์ ไปเจอแล้วนะ แต่ไดโนเสาร์เยอะมากเลยอะเต็มเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ไหน ทีเล็กมาเหรอ เดี๋ยวอุ้ยทีเล็กมาแล้ว เพื่อนๆทีเล็กมา พี่ซิโน่ เขามาหาตัวนี้หรือเปล่า น้อยเราเขามาหาตัวนี้หรือเปล่าใช่ไหม น่าจะใช่ ป้าเอ๋ลองเอาไปคืนนะเขาจะเอาไหม อุ้ยป้าเอ๋ก็กลัว ได้ไหมอะใช่ลูกเขาไหมอะระวังนะระวังนะ อุ้ยเฮ้ยอุ้ยเขาจะกินระวังระวังไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเขา ระวังครับ ทุกคนยืนนิ่งกันหมดเลยอะ ถ้าหยุดนิ่งไดโนเสาร์เขาจะไม่กิน นิ่งกันหมดเลยครับถ้าใครขยับโดนกินเลยนะ น้องซีโน่เข้าไประวังนะครับ ต้องนิ่งไว้นะ ทุกคนนิ่งกันหมดเลยถ้าใครขยับโดนกินเลยนะ โอ้ยซีโน่ซีโน่
No, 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 no.
ซีโน่เร็วๆออกมาเร็วๆอุ้ยเห็นไหมล่ะบอกแล้ว เดี๋ยวแล้วลูกไดโนเสาร์ไปไหนล่ะ เอาอยู่ที่คุณแม่ภารกิจของเราคือเอาลูกไดโนเสาร์ไปให้แม่เขา แต่ตอนนี้เด็กๆเขา อ๋อไดโนเสาร์ตัวนี้ใจดี เขาไม่ทำร้ายคนนะเขาไม่ทำร้ายเด็กๆครับ พวกเราก็ตกใจนึกว่าไดโนเสาร์ตัวนี้จะกิน เห็นไหมครับ โอ้เขาใจดีเขาใจดีครับเขาไม่ทำร้ายเด็กๆ โอ้ แต่ แต่เหมือนเขาจะดุนะแต่เขาใจดีมาก ซีโน่ครับตอนนี้เราเจอหรือยังแม่ไดโนเสาร์ตัวนี้ แต่เยอะมากอ่ะที่เนี่ยไดโนเสาร์อ่ะ ไม่รู้ตัวไหนเป็นแม่ของเขาตอนนี้น้องเลโอเขาหิวมากเลยเขาไม่สนใจอะไรแล้วพี่ซีโน่เจอยังหรือว่าจะเป็นตัวนู้นข้างในหรือเปล่า ตัวเนี้ย คล้ายๆอยู่นะพี่ซีโน่เจอแล้วเหรอ ตัวนี้ใช่ไหมแม่ของเขาอ่ะ ใช่ใช่ตัวนี้แหละเขาร้องหาลูกเขาอยู่
มาแม่ช่วยคืนให้มา
ตัวนี้แหละครับ พี่โน่กล้าเอาลูกไปคืนเขาไหมอ่ะ กล้านะ ระวังนะครับเขาร้องหาลูกเขาอยู่อ่ะตัวเนี้ย
ได้ลูกไหมถามดิ
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้คือลูกไดโนเสาร์นะไม่ผิดตัวแล้วนะ เพื่อนๆเราเจอแม่ไดโนเสาร์แล้วนะครับ
น่าจะไม่ใช่นะ
ฮะ
ใช่
ใช่ตัวนี้แหละแม่เขาอะ ลูกเขาวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาก็เดินไปหาแม่เขาเดี๋ยวเด็กๆครับภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็เอาลูกไดโนเสาร์มาคืนแม่เขาแล้วพี่ซิโน่มีเสือด้วยอะน้องบอกมีเสือดาวที่เนี่ย
เดี๋ยวเราทำได้นะ
ใช่เหรอใช่เสือดาวเหรอระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยว จับได้จริงเหรอ ระวังระวัง แต่ป้าเองเห็นอะไรแวบๆเหมือนเป็นห้องขังของทีเล็กเลยอะ อันเนี้ย ใช่ไหมอะ เขาขังห้องเนี้ยเขาต้องขังไดโนเสาร์ตัวร้ายแน่เลยแต่ว่าในห้องเนี้ยมีแรปเตอร์อยู่หรือทีเล็ก
ใช่ที่เขาปล่อย
ฮะ น้อยโอห้องเนี้ยเขาไม่ให้ใครเข้าเลยนะแปลว่ามีไดโนเสาร์ดุร้ายมาก
เคพอพาเคพา เฉพาะ
ต้องดูอะไรระวังนะ เห็นไหม
เห็นไดโนเสาร์
แปลว่ามีจริงๆในเนี้ยเพื่อนๆในห้องเนี้ยมีไดโนเสาร์ดุร้ายมากอยู่ข้างใน เนี่ยเขาขังไว้อยู่ในห้องนี้แหละ
อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์ตัวของก็ได้ที่เรา
ครับ เดี๋ยวเรารีบออกจากที่นี่กันก่อน เดี๋ยวเขาพังประตูออกมานะไปเร็วๆ เพื่อนๆครับตอนนี้น้องเลโอเขาเหนื่อยมากเลยครับ พี่ซิโน่ก็เหนื่อย เราตามหาทางออกกันอยู่ แล้วไดโนเสาร์ล้อมเราเต็มเลยครับ น้องเลโอไหวไหมครับ น้องเลโอเหนื่อยมากกินน้ำละ พี่ซิโน่เจอทางออกยัง
ยังเลย
ตอนนี้ทุกคนเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวเราต้องหาทางออกให้เจอนะครับน้องโอจับทางออกได้ไหม จับได้ ระวังนะ ไดโนเสาร์เต็มไปหมด มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วพี่ชิโน่เจอยังครับ
แม่
อุ้ยพี่ชิโน่เจอแล้วเหรอตรงนี้เหรอทางออกอะ นี่ไงทางออก เดี๋ยวรอด้วยสิ เดี๋ยวใช้ทางออกจริงๆนะ แน่ใจนะทำไมมืดอะ มืดมากเลยนะข้างในไปไหนกันหมดละ เด็กๆหาย ตรงไหนครับ ข้างในมืดเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เหรอทางออกอะ
ทางออกเดินลงไปทางออก
เดินตรงไปนะ
เดินลงไปทางออกน่ากลัว
ตรงนี้เหรอไปเดี๋ยวตามพี่ชิโน่ไปเลย
No, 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 no.
อุ้ยตัวอะไรอะ ไหน อุ้ยนี่มันตัวอะไรอะครับ
ไปเร็วๆกลัวก็ไป
อุ้ย ซีโน่มีโครงกระดูกของไดโนเสาร์ด้วยนะ ตัวมันใหญ่มากเลยครับ พี่ชิโน่ตัวใหญ่มากเลยไม่รู้โครงกระดูกของอะไรอะตัวเนี้ย
ทีเล็ก
ทีเล็ก
อุ้ย
อันนี้ ฟอสซิลของไข่
ใช่
ตัวอะไร
ทีเล็กก็ตายอยู่ในอ่างด้วย
เลโอ ฟอสซิลไข่เจ้าทีเล็ก นี่คือแม่มันแน่เลยอะ
มันตายเลย
แล้วอันเนี้ย
ไทรเซราทอปนี่ไงไทรเซราทอป
โอ้
อันนั้นวะ คืออามาแล้ววะ
อันไหนครับ อันนี้คือเหมือนแบบเป็นอะไรนะอียิปต์อะสมัยอียิปต์
อุ้ยแล้วทำไมมืดจังอะ
โอ้ข้างในมืดนะระวังนะครับเด็กๆ อุ้ย
ไอ้ว้านี่ดูนี่นี่
ไหนครับ
ต่อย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 
เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นอะไรเป็นถ้ำไหมเด็กๆครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเป็นถ้ำแล้วตอนเนี้ยมันจมอยู่ในน้ำครับ
ใช่ดูสิมันมีฟอสซิลพวกไดโนเสาร์อยู่นะ
ใช่
ดูสิตรงนั้นอ่ะเนี่ยฟอสซิลเนี่ยไม่ใช่แค่ครึ่งตัวเพราะว่าตรงนี้มัน
เขามีปลาด้วยเหรอ
พี่ชิโน่เรากล้าเข้าไปข้างในไหมต่อไหมกล้านะข้างในนี้นะ ไป เดี๋ยวตามน้องเลโอเข้าไปเลยครับ
ปลาฉลามปลาฉลามปลาลาเล่ปลาลาลา กาเล่เออจาลา
เอ้า ตาละเล่ตาล่า
โครงกระดูกไดโนเสาร์
โอ้
เฮ้ยปลาฉลาม
แปลว่าถ้ำที่เนี่ยจมน้ำ มีแต่ปลาฉลาม
โอ้ปลาฉลามตัวเล็ก
Okay.
เราออกมาจากถ้ำแล้วตอนเนี้ย พี่ชิโน่พี่ชิโน่
โดนยักษ์ ปลาฉลามอยู่กับยักษ์ ยักษ์ไหมเนี่ย
มีรูปปั้นอะไรอ่ะซีโน่
ปลาฉลาม
ทำไมอ่ะ
ปลาฉลามแต่
น่าจมน้ำอยู่อ่ะ
อู้ ยักษ์หรือเปล่าขอดูหน่อย เฮ้ย
อุ้มน้อง
เห็นยังไม่เห็นอ่ะ
ใช่ไหมครับรูปปั้นอะไรครับจมน้ำอยู่ครับ
ไม่รู้อ่ะลูกปั้นเปล่า
เดี๋ยวเราไปต่อครับ อย่าวิ่งนะอย่าหลงกันครับ ระวังหลง อาพิชิโน่ออกมาแล้ว
ตรงนี้ไม่
โอ้ตอนนี้กำแพงมีแต่เป็นภาพวาดไดโนเสาร์หมดเลย โอ้เยอะมาก เขาบอกประวัติของไดโนเสาร์แต่ละตัวหมดเลยครับเพื่อนๆ
นี่อันนี้คือมิน มี
แปลว่าที่เนี่ยไดโนเสาร์เยอะมาก มีหลายสายพันธุ์มากเลยครับ โอ้ น้องเลโอครับเจอทางออกแล้วเหรอไหนครับ พี่ซิโน่เจอทางออกแล้ว ตามน้องไปเร็วๆ เลโอระวังนะ ตอนนี้เราออกมาแล้วนะเพื่อนๆ โอ้ ซิโน่เราเจอไดโนเสาร์คอยาว โอ้ ตัวสูงมากอ่ะ
มันร้องทำไมอ่ะ
ไอพี่ซิโน่มันร้องอะไรอ่ะทำไมมันร้องอ่ะ โอ้เพื่อนๆตัวสูงมากเลย ซิโน่เราเจอเมืองอียิปต์แล้ว นู่น
นั่นไงที่เรามองอ่ะดูข้างบนอ่ะเราดูข้างบน
โอ้เมืองอียิปต์พี่ซิโน่นี่ไงที่เราสงสัยอ่ะข้างบนคืออะไร นี่ไง ข้างบนท้องฟ้า
ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเขาเรียกว่าอะไรซีโน่ เขาน่าจะเฝ้าประตูทางเข้าหรือเปล่า โอ้มีเก้าอี้ทองคำด้วย อันนี้เมื่อก่อนนี้ต้องเป็นที่นั่งของกษัตริย์ นั่งได้
ห้ามเหยียบ
อันนี้ห้ามเหยียบห้ามเหยียบข้างในแต่ตรงนี้นั่งได้ครับโอ้โห
แต่ทำไมผู้หญิง มัน
สูง
กล้ามอ่ะ
ใช่ ใหญ่มากอะ
ผู้ชายของคนเหรอ
ซีโน่เลโอรู้ไหมคือภาพอะไรอันเนี้ย เวลาคนตายอะสมัยนู้นอะเขาจะมาห่อใส่ เป็นมัมมี่เป็นมัมมี่น้องเลโอเจออะไรครับ อันนี้ตัวอะไรอะ เหมือนเทพเจ้า
โอ้ยอย่ามันล้ม
อุ้ยน้องเลโอระวังนะครับ
อันนี้จะกัดเราต้องหนีป่ะเนี่ย
เพื่อนๆเห็นเขากดนี่
ใช่ครับข้างในมีเขาวงกตครับ
เพราะ ว่า ใช่ถ้าไม่อยากให้หล่นต้องจับไปเลยครับว่าถ้าไม่อยากให้ชนนะครับว่า
แต่ก่อนอื่นน่ะเราจะเข้าไปข้างในได้ยังไงอ่ะเนี่ย สองตัวเนี้ยเขายืนอยู่ว่า
โอเควิ่งรีบไปหยิบ
เราต้องรีบวิ่งนะไม่งั้นเขาจะจับเราวิ่งน้องไปแล้วน้องไปแล้ว พี่โจ้เดี๋ยวก่อน วิ่งทันนะ คนนี้เขาถือดาบอยู่นะ เอาไปเลยครับเร็วๆผมไปแล้ว เอาคุณแม่ไปด้วยเอาเร็วๆเอาป๋าไปด้วยนะ อุ้ย เร็วครับตอนนี้เราเจอเขาวงกตแล้วนะ
ใช่แต่ไม่ดี
แต่เรากล้าเข้าไหม
กล้าเข้า
ยังไงเราก็ต้องเข้าเพราะเราหนีจากสองตัวนั้นมาไม่งั้นเดี๋ยวสองตัวนี้จะวิ่งไล่จับเรา
แต่ว่าให้ชิโย่ดำนะ ชิโย่ขอดำ
แล้วตัวนี้คืออะไรเนี่ย
เละ ห้ามเข้าป่าไม่งั้นมันจะกัด
ฮะ ไม่ข้างในมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
เขาไดโนเสาร์
ทำไมมันออกมาเนี่ยโผล่มาตรงเนี้ย
อุ้ยจะกัดกูเจ็บ
เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเอาหัวเข้าไปข้างในไม่งั้นไดโนเสาร์จะกัดนะ ระวังนะ ไม่เชื่อลองสิ
เดี๋ยว
อ่ะเลโอลองสิ
ไม่
ไดโนเสาร์จะงับเราไหม เอ้า ไม่เอาเหรอ งั้น
ไป
พวกเราต้องรีบเข้าเขาวงกต
ไป
แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่ง
ใครจะนำ
ใช่ใครจะนำ
โอนำไม่โอต้องทำแบบนี้ถ้าต้องนำ
จับด้วยแม่จับด้วย
เดี๋ยวรอด้วยสิเดี๋ยวป้าหลงอ่ะคุณแม่ไปละ
ทำไหม
รอกันด้วยอย่าพึ่งนะ
ทำ
ทางไหนอ่ะ
เอา
ใช่อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเอ้าเลโอซิโน่ไปไหน
เดี๋ยวไม่ อุ้ยป้าจับหัวป้าด้วย
นี่
ฮะเอ้า
สิ
โอ้ย
โอ้ย
ไหนจับ
รอป้าด้วยรอป้าด้วย
เราต้องจับ
อ่านำเลย
โอ้ไม่ทำแบบ
จับมือคุณแม่ด้วย
โอ้อยู่ไหนอ่ะ
เอ้าไปไหนกันแล้ววะ ทำไมมองเห็นตัวเองหมดเลยเนี่ย
โอ้
มันอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
รอป้าด้วยสิ
ซิโน่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมไม่ใช่นะ
โอ้ลูก
เอ้าไปไหนเอาไหนน้องเลโออยู่ไหนจับมือก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไปกันต่อไปกันต่อ ระวังนะ
เดี๋ยวกลัวหล่นอ่ะ
รอด้วยสิ
รอด้วยสิเอ้า ซีโน่อยู่ไหนซีโน่ใช่นี่ปะเนี่ยเอ้ากระจก
ช่วยด้วย
ซีโน่อุ้ย เอาคุณแม่คุณแม่อยู่ไหน
นี่ออกไม่ได้ช่วยด้วย
คุณแม่อยู่นี่โอ้ยตรงนี้ก็เป็นกระจกหมดเลย โอ้
รอด้วยรอด้วย
ไปทางไหนก็มีแต่กระจกอ่ะ
ไปเร็ว
อันเนี้ยเอาทางนี้สิต้องไปทางนี้
ทันไหม
อันนี้หรือเปล่า เนี่ยไปทางเนี้ย ฮะกระจกเหรอเอ้า กระจก
อันนี้ค่ะ อันนี้
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ไหนป้ารอด้วย
ป้า
เดี๋ยวอ๋อ อย่ารีบสิปลาก็จะหลงแล้วเนี่ย ระวังนะ
เออ
ได้ยินแต่เสียงอะอยู่ไหน อยู่ตรงไหน เอ้า
ไอ้
น้องเลโออยู่ไหนแล้วครับนู่นน้องเลโอเดินตรงไปทางไหน
อุ้ยน้องเลโออยู่นี่น้องเลโออยู่นี่
เอาไหนตกลงคนนี้หรือคนนี้เอาคนนี้โอ้โห
ในน้องเลโออยู่
อุ้ย ตกใจหมดด้วย
เร็วเร็วรีบไป
เอาไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ พี่ชิโน่เขาเริ่มกลัวแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้
โอ้
ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวครับอุ้ยน้องเลโอคุณแม่หาย เดี๋ยวคุณแม่หาย คุณแม่อยู่ไหน เร็วๆไปเข้าไปช่วยคุณแม่ก่อนคุณแม่หลง
โอ้ชนเมื่อกี้ฉันจะหยุดว่าไม่
นะ ตกใจหมดเลย พี่ชิโน่เริ่มกลัว โอ้โห ออกมาแล้ว อุ้ยนี่มันฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์ เหมือนนกเลยนะเหมือนนกแก้วอ่ะเพื่อนๆว่าเหมือนนกแก้วไหมครับ เอ้าพี่ชิโน่ มัน ทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้ครับ เอ้ากลายเป็นนกไปแล้วอันนี้มันนกอะไรอ่ะเหมือนสายรุ้งเลยอ่ะ
โน้มันมีเขาอยู่ข้างใน
ฮะมีเขาวงกตอีกเหรอ เดี๋ยว พี่ชิโน่แล้วนี่มันอะไรอ่ะเหมือนอะไรเนี่ยอุกกาหลุมอุกกาบาตอะ แบบอยู่นอกโลกเลยครับ ฮะ ไหนทางออก
ไหนฟ้า
อยู่ไหนครับ โอ้ยป้าตกใจนึกว่าไปทางนี้ ตอนแรกป้านึกอยู่ทางไหนนี้ เอ้า แต่อยู่ข้างนอกเพื่อนๆ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วดีใจกันมากเลยครับ แต่ใช่ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ย เราเหมือนเราเข้ามาทะลุมิติเลยครับ ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ร้อง น้องเลโอที่นี่มันเป็นโลกดึกดำบรรพ์หรือเปล่าเราออกมาเนี่ย ตอนนี้เราออกมาจากเขาวงกตได้แล้วแต่เราได้ยินแต่เสียงไดโนเสาร์ร้องเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ เราจะทำไงกันดีอะ
ไม่รู้อ่ะน้องเห็นอันนี้ด้วยน้องเห็น
เพื่อนๆครับ
เขา
เดี๋ยวเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ครับ
ไม่น่ากลัวเลย
อ้าวเจอแล้วทางออก เราปลอดภัยแล้ว ออกมาเจอของเล่นเต็มเลย